องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในจังหวัดกาฬสินธุ์ เช้าวันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางกองศรีน้อยชื่นราษฎรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นายเสงี่ยมมูลคำมีราษฎรอำเภอหนองกรุงศรีและเด็กหญิงโดโรธีอุ่มชัยราษฎรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือโดยได้รับพระราชทานความช่วยเหลือตามโครงการพระราชทานความช่วยเหลือเป็นเงินทุนสนับสนุนในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยทุนสนับสนุนเพื่อการประกอบอาชีพและสิ่งของพระราชทาน จากนั้นองคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ในการนี้องคมนตรีได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หนังสืออุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์สัญญาณดาวเทียมพร้อมโทรทัศน์และผู้แทนโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์5แห่งและมอบพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์แก่ผู้แทนหน่วยงานในระดับจังหวัดและหน่วยงานสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โอกาสนี้ได้เยี่ยมการออกหน่วยบริการประชาชนของสำนักงานอัยการสูงสุดโรงพยาบาลรามาธิบดีและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ที่ออกให้บริการประชาชนตามโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน
พอเริ่มเด็กๆก็เริ่ม อายุ4 ขวบก็พยายามให้ทำ